สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Going Merry อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันในเกม Wild bounty showdown นะ ก่อนจะไปเริ่มเกมแมรี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แมรี่ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้แมรี่ห่างหายไปนานเนาะ เพราะว่า ไม่ค่อยสบายเนาะ นี่เสียงก็ยังไม่ค่อยกลับมาเลยแล้วยังเสียงแหบอยู่เลย ไปเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะมากับทุนเบาๆนะคะ เอาแค่ 53 บาทเนาะ เราจะเล่นเบ็ดละ 1 บาท ออโต้ 30 หมุนไปเลยค่ะ เรามาดูซิ ว่าเรามีทุนน้อยเราจะไปได้ไกลสักแค่ไหนนะ 80 บาทแล้วว่ะ ตัวไหนแตกวะนะเมื่อกี้ โอ้ยนี่เบ็ด 1 บาทเองนะนี่ มีทุนน้อยก็เอาไปลองเล่นกันได้นะเพื่อนๆนะ แล้วก็สำหรับโค้ดของวันนี้นะคะ วันนี้จะแมรี่มีโค้ด3ตัวนะ โค้ดตัวที่1คือเลข6นะคะ42 บาทแล้วไป1 บาทมันก็แตกเยอะๆไปเล่นกันต่อเลยดีกว่าเพื่อนๆ เพิ่งจะผ่านไปแค่4หมุนเองนะ กำไรเรามา 70 บาทแล้วนะ สงสัยเมื่อกี้ที่มันแตกดีนี่เป็นเพราะแมรี่เล่นค้างไว้แน่เลยเนาะ ตอนแรก เล่นไปแล้วเราคิดไปมามาอัดคลิปดีกว่าเสียงพอไหวละ ตอนนี้ ไม่ละ เมื่อกี้น่าจะให้เรามาเยอะ อุ๊ยมาแล้วเว้ยมาอยู่ แต่แมรี่ขอเปิดเทอร์โบเนาะมันจะได้ไวๆนิดนึงเนาะ เอาเราโดนแล้วอ่ะ โดนรูดคืนละ จาก120 กว่าบาทของเราเมื่อกี้ เหลืออยู่100 เดียว เรามีทุนเพิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะดันเบ็ดกันเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะ มีทุนเพิ่มมา ที่100 บาทละ ไปขึ้นไป4 บาทแล้วกัน ไปค่ะ ออโต้ 30 หมุน เรามาโค้ดตัวที่2กันเลยดีกว่าค่ะ โค้ดตัวที่2คือเลข2นะ วันนี้เรามีโค้ด เต็มหน้าเลย พี่คาวบอยของเรา ดูดิ ช็อต รัวๆเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ 142 บาท โอ้ย มาแล้วอ่ะ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว วันนี้หน้าเกมมาดีนะ อย่างนี้เราค่อยดัน bet เพิ่มได้เนาะ ได้เพิ่มหน่อยเนาะ กำไรมาละ 150 บาท ทรงเกมวันนี้ดูเหมือนจะดีนะเพื่อนๆนะ เพราะว่า เราเล่นมา 60 หมุนก็โอเคอยู่ ก็ไม่โดนดูดมากจนเกินไปเนาะ ช็อตเมื่อกี้ก็แตกหนักเลยนะ 140 กว่าบาท มาเดี๋ยวเรามาดัน bet เพิ่มกันอีกสักหน่อยดีกว่า โอ้ยเรา นึกว่า scatter เข้า ไปเพิ่มเป็นเท่าไหร่ดีล่ะ ตอนนี้อยู่ที่เรามีทุนอยู่ที่160 บาทแล้วนะ 7 บาทแล้วกันเนาะ ไปค่ะ auto 30 หมุน มาโค้ดตัวที่3กันเลยดีกว่า โค้ดตัวที่3คือเลข4นะคะ อ้าวมาแล้วว่า free game ของเรา ไปเราไป เริ่ม free game ของเรากันเลยดีกว่า โอ้ยนี่ bet 7 บาทเด้อ หมุนฟรี10 ครั้ง อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้คูณเท่าไหร่คูณ8 44 บาท เมื่อกี้เป็นตัวภาษาอังกฤษเนาะมันเลยได้น้อยเนาะเหลืออีกแค่2หมุนสุดท้าย มาหมุนสุดท้ายขอแบบ ช็อตปังๆ เอาให้คุ้ม กับการที่ได้เข้ามา free game หน่อย ดูดีว่า รางวัล free game ของเรารวมยอดรวมได้กี่บาทเนาะโอ้151 บาท ดีอยู่ แมรี่บอกโค้ดไปครบแล้วนะคะ เพื่อนๆถ้าใครที่ ต้องการเอาโค้ดไปตอบคำถามในกลุ่มก็ ไปย้อนฟังกันได้นะ อุ้ยช็อตไหลยาวๆเมื่อกี้176 บาท วันนี้มาดีเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่385 บาทแล้วนะกำไร303โอ้ย มาว่ะ โหรัวๆ วันนี้มีช็อตปฏิหารฟุกหลายช็อตอยู่นะเพื่อนๆนะ เสียดายวันนี้ เราเล่น bet แบบถูกหน่อยเนาะเพราะว่าเราพกทุนมาน้อยเราก็เลย ไม่ได้เล่น bet ที่สูงมากจนเกินไปเนาะเพื่อนๆมันเป็นในราคาที่เพื่อนๆพอเล่นตามกันได้นะคะ โหพี่ขวดเหล้าเมื่อกี้คูณ4ช็อตเมื่อกี้ขวดเหล้า175 บาท วันนี้ช็อตแบบนี้น่าจะ4 รอบแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยไปต่อจ้า โอ้ยตอนนี้อยู่ที่680 บาทแล้วนะ กำไร500 กว่าบาทแล้วเด้อ วันนี้ไหลดีอ่ะ เราจะยังไงดี วันนี้ไหลดีจะไปต่ออีกสัก30 หมุนไหม หรือเราจะพอกันแค่นี้ดี ถ้าแมรี่ว่าเนี่ยช่วงแรกๆนะมัน ช่วงแรกๆจนมาถึงตรงกลางมัน ให้เรามาเยอะแล้วเนาะถ้าไปต่อนี่มันจะต้องดูดเราคืนแน่ๆเลย เรามาลุ้นกันก่อนดีกว่าตอนนี้จะ scatter ตัวที่3หรือเปล่า เอ้ยไม่มาว่ะ โอเคค่ะ2หมุนสุดท้าย แล้วแมรี่ก็ขอฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุไม่ถึง18 ปี ไม่ควรเล่นหรือว่าทำตามนะ โอ้ช็อตสุดท้ายพี่หมวกคูณ4สุดท้ายละท้ายสุด มา โห217 บาทโอ้โห อันนี้เยอะสุดเลยนะช็อตสุดท้ายก่อนจะกลับบ้านกันมา1หมุนสุดท้ายโอ้ยอยู่ที่900อุ้ยจะพันหรือเปล่า โอ้ยจบแล้วไม่เป็นไร วันนี้นะคะเรามาสรุปกันก่อนนะวันนี้แมรี่เอาทุนมา50 บาทนะตอนนี้ได้กำไรอยู่ที่947 บาทนะ ยังไงวันนี้แมรี่ว่าจะพอแค่นี้ก่อนนะคะกลัวไปต่อแล้วมันจะดูดเราคืนเนาะ สำหรับ เพื่อนๆที่ชมคลิปจบนะคะแมรี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ